สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่3คู่นี้ยกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล้วนๆเลยเดี๋ยวคู่แรกไปที่เวลาตี 3ตรงไปดูเกมที่กลุ่ม H กันครับไปดูปอร์โต้ครับทีมอันดับ2ของกลุ่มวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางชัคเตอร์โดเนตส์ทีมอันดับ3ของกลุ่มครับโดยคู่ที่เจอมาเกมที่แล้วเนี่ยเป็นปอร์โต้เอาชนะ3-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับปอร์โต้ชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเล่นในลีกของพวกเขาชนะคาซาเปียมา3-1ครับส่วนทางชัคเตอร์โดเนตชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดเอาชนะเวเรสมา 2-0 ในลีกของพวกเขาเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับปอร์โต้ที่ตรงกลางจะเป็นทางอลันบาเลรานะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเมดิตาเรมี่ครับส่วนทางชัคเตอร์โดเนตตรงกลางจอร์จี้ซูดาคอฟครับและหน้าเป้าจะเป็นทางโอเล็กซี่คาชุกครับก็ต้องบอกปอร์โต้มี9แต้มจาก5เกมแรกวันนี้ต้องเน้นเต็มที่เพื่อจะเข้ารอบต่อไปนะฮะแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับส่วนทางชัคเตอร์โดเนตมี9แต้มเท่ากันแล้ววันนี้คงมาสู้ตายแน่เพราะว่าโอกาสเข้ารอบยังมีเหมือนกันระดับของชัคเตอร์โดเนตผมมองว่าไม่ได้เป็นรองอะไรทางปอร์โต้มากมายนะครับผมมองว่าปอร์โต้ชนะแต่เต็มที่ผมมองได้แค่เฉือนครับคู่นี้ผมมองว่าปอร์โต้จะเอาชนะชัคเตอร์โดเนต2-1ครับ คู่ที่2ไปที่ตี 3เหมือนกันไปดูกลุ่ม F กันนะครับไปดูเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คครับวันนี้นิวคาสเซิลเจ้าบ้านทีมอันดับ3ของกลุ่มวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเอซีมิลานทีมอันดับ4ของกลุ่มครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมที่แล้วที่บ้านมิลานเนี่ยเสมอกัน 0-0 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับนิวคาสเซิลชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้ไปมาเละเละเลยนะครับ 4-1 ครับส่วนทางมิลานครับชนะ2เสมอ1แพ้2เหมือนกันครับเกมล่าสุดก็แพ้อตาลันตามาในลีกเกาโช 3-2 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับนิวคาสเซิลนี้เกมรุกจะมีทางแอนโทนีกอร์ดอนกับทางอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับในแนวรุกครับส่วนทางมิลานจะมีคริสเตียนพูลิซิชตรงกลางและหน้าเป้าจะเป็นสุดหล่ออย่างโอลิเวียชีรูครับก็ต้องบอกนิวคาสเซิลตัวเจ็บค่อนข้างเยอะทำให้กระทบฟอร์มในลีกเนี่ยพวกเขาแพ้มา2เกมติดๆแล้วนะครับแล้วเจอกันเกมก่อนก็โดนมิลานกดอยู่ฝ่ายเดียวแม้วันนี้จะเล่นในบ้านผมมองว่าไม่ได้เปรียบเท่าไหร่เพราะมิลานเนี่ยแม้ฟอร์มจะไม่ค่อยดีแต่ประสบการณ์ในรายการนี้นะสูงกว่าทางนิวคาสเซิลค่อนข้างจะเยอะนะครับและโอกาสเข้ารอบพวกเขายังมีและความเก๋าของพวกเขาเนี่ยที่ผมมองว่ามันจะน่ากลัวครับเกมแบบนี้ผมมองว่าวันนี้มิลานเก๋ากว่าอย่างน้อยไม่แพ้ครับหรือไม่ก็บุกชนะนิวคาสเซิลที่พิการตอนนี้ได้เลยครับ2-1ครับคู่สุดท้ายกลุ่ม F เหมือนกันตี 3เหมือนกันนะครับไปดูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทีมอันดับจ่าฝูงของกลุ่มครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเปแอสเชทีมรองจ่าฝูงครับโดยที่เจอกันมาเกมที่แล้วเนี่ยเป็นเปแอสเชชนะ 2-0 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับดอร์ทมุนด์ชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้เบลไลฟ์ซิกมาในบุนเดสลีกา 3-2 ครับส่วนทางเปแอสเช ชนะ4เสมอ1ไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะน็องต์มา2-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับดอร์ทมุนด์วันนี้จะมีมาโกรอยส์นะครับปั้นเกมตรงกลางและหน้าเป้าจะไปทางนิคลัสฟูครุครับส่วนทางเปเช่ตรงกลางวิตินยานะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเล่นกับโคโลมูอานี่นะครับก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์แทบจะลอยลำเข้ารอบไปแล้วครับวันนี้ลงเล่นแบบไร้แรงกดดันแถวนี้เล่นในบ้านด้วยนะฮะต้องมาเจอเปเช่ที่ยังไม่ลุ้นเข้ารอบครับแต่จะให้ชัวร์ต้องบุกชนะเท่านั้นซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเสี่ยงครับเปเช่เพราะฉะนั้นวันนี้ดอร์ทมุนด์หน้าเกมน่าจะเข้าทางครับน่าจะรอรับแน่นๆแล้วรอโต้กลับเร็วเนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยดอร์ทมุนด์จะไม่แพ้ครับคู่นี้ผมมองว่าจะเสมอกัน2-2ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับปอร์โต้ครับจะทำได้ครับเอาชนะชัคตาร์โดเนตในบ้าน 2-1 นะครับคู่ที่2ครับนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านแพ้กับซังเอซีมิลาน 1-2 และคู่สุดท้ายครับดอร์ทมุนด์กับเปแอสเชจะเจ้ากันที่ผล2-2ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support การเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ